แอบมีแฟนแต่เด็กเอาแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไง อุ้ยเม้งอย่างต้อยเนี่ย เขินแล้ว เน็ต จางใจบาง เด็กๆสบายดีนะลูก อ่ะลองไปหาใบบุญสิ ลำปางต้องการฝนทีนี้ต้องการร้อนค่ะ สลับกันได้สลับกันเลยค่ะร้อนมากได้ข่าวว่าอาทิตย์หน้าฝนจะตกหนักนะคะ ขอให้เป็นเรื่องจริง ยอมให้ฝนตกหนักมากกว่าร้อน เพราะว่าอาการหืบหอบมาง่ายมาก เจอจอกล้องก็จีบโชว์จีบกันโชว์หรือชวนกันกิน อยู่ที่ไหนกันนั่งเนาะเราอะ <laughs> ทำอะไรกันสองคนแอบคุยกันแอบคุยกัน เอาแล้วเอาแล้วจะแอบดู แน่ๆแอบมองมีแอบมองแสนล้านถอย แสนล้านสู้เขา <laughs> สู้เขาในที่นี้คือป้อมนะ แต่รูปหล่ออยู่ไกลๆอยู่ใกล้ใบบุญด้วยนะ น่ารักนะคะ ขอบพระคุณวันนี้มีเสียงเตือนเลยได้ชมค่ะเอ๊ะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะต้องไปเด้นเตือนยังไง เห็นเขาว่ามีปัญหาบ่อยนะคะ Facebook เนี่ย ถ้ากรุงเทพตกไม่ดีหนา ไม่ดี น้ำท่วมทันที ใช่น้ำรอการระบายค่ะ <laughs> เอ้าหนีกันเฉยเลยเขาเรียกนะไป ถอนหญ้า มันถอนไม่ขึ้นหรือว่ายังไง ถอนขึ้นไหมน่ะ เดี๋ยวลกแต่ลกว่าลำพูนเห็ดถอบออกแล้วเจ้าในนี่ได้กินยังเห็ดถอบ อ้าวแล้วเขาไปหาที่ไหนได้เป็นลิตรเลยอะ ที่นี่ไม่ออกอึ้งได้กินแล้วเนาะ แม่น ก็กินบอลลงอ่ะ มันก็มีนะปอแต่มันเท่าแล้วไง กับบะล้ำเหรอ กับกลายเป็นไก่ไปเห็นนะดีนะมันบ่เปลืองตังเขาอะ <laughs> นี่เขาอ่อยกันอยู่ใช่ไหม <laughs> ใช้คำว่าอ่อยนะ ใช้คำว่าอ่อยนะจริงๆหันก้นนี่จะเหมือนวนาลีหรือเปล่าหันก้นให้โจโจ้ตลอดนะจริงๆก็อยากจะอ่อยอยู่เล็กๆแต่ก็มีความรู้สึกแบบเกรงใจกลัวพ่อด่าอะไรเงี้ยนะ Morning ค่ะสวัสดีค่ะ แอดสาวที่ช้างทุกท่านท่านใดคลายร้อนมากระบี่ค่ะอยากไปมากเป็นช่วงฝนพรำเช้า ยังกลางคืนมาหลายวันแล้วคิดถึงแดดแล้วค่ะอยากไปมากแต่ยังไม่มีเวลาไป ยังไม่มีเวลาไปถึงเลยอะกระบี่อะไปมาแล้ว2 รอบ 3 รอบนะคะแต่ปีนี้ยังไม่มีเวลาจะไปถึงเลยกะจะไปกับ อำนาจกับอาร์ตเขาซะหน่อยจะใช้วัน ลาพักผ่อนที่มีให้หมดเลย <laughs> แต่ยังไปไม่ได้นะคะ อำเภอบางเจ้าจังหวัดตากตอนบ่ายอากาศร้อนมากหนูไม่อยากจะคิดเลยค่ะนะ42 องศาต้องมาแน่ๆคำแสนขุดหาให้ <laughs> ไอ้สาวในลูกขุดหาเห็ดให้ จ้างนี่จะกินเห็ดก็บ่ จ้างจะกินเห็ดวะ บ่กินล่ะมันตึงหู้ของมันคนเดียวล่ะ ถ้ามันจะขุดเห็ดทองพวกเขาเองก็ไม่ได้หรอ <laughs> มาได้ เขาจะเมินทันทีเผลอๆเขาจะเหยียบด้วยนะคะช้างไม่รู้จักเห็ด เผลอๆก็จะเหยียบไปเลยสวัสดีคุณเชิดค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณบงกฎรัฐด้วยนะคะสวัสดีคุณน้องนินนะคะสวัสดีทุกท่านลิตร900ต่อโตโตเห็นข่าวแวบๆ900 500นี่ก็มาคิดหนักที่จะซื้อแล้วนะลิตร900นี่โบกมือลาเลยค่ะนะบางทีมันก็เกินความ จำเป็นไปเนาะ เหมือนซื้อทุเรียนอะซื้อแพงแต่แบบ เนื้อไม่ดีนะคะจากนั้นมาก็กลายเป็นไม่อยากกินอีกเลยค่ะ หลาบ <laughs> หลาบในที่นี้คือเข็ด <laughs> เข็ดหลาบเลยทีเดียวเชียวนะ แต่ทุเรียนปีนี้ถูกนะ180 170อย่างนะ แต่มันจะแท้หรือบ่แท้ละอันนั้นอ่ะ หมอนทองแท้หมอนทองไม่แท้เนี่ยหมอนทองผสมเนี่ย จิบน้ำบ่อยๆค่ะแม่น่จิบน้ำบ่อยๆมาครบ4มัดวันนี้มาครบ4แถมป้าอีก1ค่ะรวมเป็น5ค่ะเบิงนี้5ท่านนะ5ท่านมาครบนะคะต้องเตรียมจัดหมูปลากุ้งลงตากแดดแล้วนะตากให้หมดเลยค่ะผ้านี่ต้องตากแห้งเชื่อเลยว่าตากแห้งภายใน ครึ่งวัน2 ชั่วโมงก็แห้งแล้วเอาจริงนะ2 ชั่วโมงก็แห้งแล้วนะ วันนี้มาครบ4มัดนะคะมาครบ4มัดเลย4มัดกับอีก1ก้อนค่ะ1ก้อนก็คือป้าตุ้ยของเรา <laughs> ป้าตุ้ยนี่ก้อนมนมนมนนะคะก้อนมนแควดนะ ก้อนมนมนแควดแควดอยู่ตรงนั้น อ่ะมาแล้วใครถามหา แสนชัยสุดหล่อตรงไหน วันนี้เขาเอา วันนี้เขาเอาจอนไปมัดหลักหรือยัง เขาบอกว่าให้จอนไปมัดหลักแล้วก็ให้แสนชัยไปมัดจอน ให้แสนชัยไปมัดจอน แล้วแสนชัยจะลงไปขนยาเองโอ้ ร้อนไหมครับ ลมอยู่นะ ความที่ร้อนไหมครับผ้าตาก10 นาทีก็กรอบแล้วจ้ะ ความ ผู้หญิงอะไร โสมมุมจังเลย ผู้หญิงคนนั้นน่ะทำไมเลอะเทอะอย่างนี้คะเนี่ยก้อนความสวย เด็กๆแบ่งให้พี่ AI อยู่ด้วยสิอย่าเลยค่ะให้เขาอยู่ต่างหากดีกว่าก่อนที่เขาจะปาหินนะคะ แสนชัย2ใบบุญ2แปะสลิปแล้วนะคะรบกวนแจ้งใน ทักแชทด้วยนะคะทักแชทและแจ้งด้วยนะคะตอนนี้อาหารนะยังมีไม่พอนะคะนะโอ้ นุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบไม่เห็น เกือบไม่เห็นอะไรเอ่ยไม่เข้าพวก คมแสนนะไม่เข้าพวก เวลาช้างแบบ เขามีกิริยา นะคะหรือเล่นกันนะเราต้องเงียบๆเพราะถ้าเราตื่นตูมปุ๊บช้างจะตื่นตัวทันทีค่ะ นะ เห็นไหม แยกละแยกละกลัวแม่ด่าเหมือนรู้ กลับมาดูแสนชัยกับป้าตุ้ยดีกว่าเด็กเล็กกับเด็กโตค่ะอาวุโสสุดกับ หนุ่มสุดนะคะหนุ่มสุดในห้อง อุ๊ยมี shading highlight ด้วยนะ shading highlight highlight ที่รอบดวงตานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่น้องๆชาวช้างทุกเชือกสวัสดีค่ะ หมั่นไส้จิบออกสื่อนะจริงอันนั้นนะมีเรียกหากันด้วยนะมีเรียกหากันด้วยนะ ไปดูกระแสร้านจิบกันอีกแล้วนะ ต้องแอบดู คำแสนไม่สนใดๆเลยกินอย่างเดียวค่ะตาคนนี้นะ บุญล้านนะคะลูกออกมาชื่อบุญล้าน สองคนนั้นคมแสนหนีไป สวัสดีค่ะ โลกนี้มีแต่เราสุดๆนะต้องแอบดูนะใช้คำว่าแอบดูเจ๊ตุ้ยมนอุ้มลุ่มอยู่ตรงนั้นนะคะคุณแม่นะ มีเด็กจีบกันออกสื่อ เหมือนแบบ5 ขวบนี่ก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะนะวันนี้แม่เริ่มก่อน ใครเริ่มแสนชัยทำไมมอมจังลูกร้อนหรือเอายาพรางตัวนะกลัวคนเห็นค่ะกลัวคนเห็น แมงน่าจะเยอะด้วยนะคะเพราะอยู่ดีๆแมงก็จี้ แมงก็จี้เราแมงก็จี้ก้นเรานะ มุมนี้มีแต่ความกลมกลมเล็กกับกลมใหญ่ แฟนแล้วกลับมาจากสุโขทัยหรือยังคะยังไม่เจอกันเลยสามีดิฉันนะคะน่า ยังไม่เจอเขาเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอันนั้นเขานั่งพับเพียบทำอะไรอีกเนี่ย นั่งพับเพียบทำอะไรน่ะ น่ะคมแสนแย่งซีนโอ๊ยใบบุญนอนน่ะ นอนเล่นอะไรน่ะ <laughs> อึ๊บ นอนเล่น บิดไปบิดมา เขาหาอะไรกินเนาะ เออนอนอีกอะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพันนีค่ะบุญล้านนะคะนะลูกจะชื่อบุญล้านนะ สวัสดี ทางนี้หนึ่งแล้วค่ะยืนก็แล้วนั่งก็แล้วนอนอ่อยก็แล้วแสนล้านก็ไม่มา <laughs> เอ็นดู เอ็นดู ดีดจนเหมือนแข้งขาอ่อนอ่ะ มีแบบล้มตัวนอน3 วินะคะขอคลิปช็อตเด็กๆที่จีบกันด้วย เปิดประตูให้หน่อย สรุปไปบนท้อง <laughs> ท้องกับวนาลีน่าจะเป็นไปได้นะถ้า10 ปีผ่านไปน่าจะเป็นไปได้นะคะถ้า วนาลี10 ปีก็ยังไม่ท้องนะคะ ขาที่ห้านใหญ่มากลูกชาย <laughs> อันนี้ชื่นชมใช่ไหมชื่นชม ชื่นชม ใจเหลวเหมือนเห็นพี่ล้าน ไปทำปาร์กก่อนเลยค่ะ วันนี้ปาร์คมาปะมา ถามอะไรนะ เห็นดู อ๋อเรื่องวานาลีทอง อย่าอ่อย อ่อยดีนะ โอ้ยสลันมี shading ใบบุญ sit up ใบบุญ stand up sit up หรือ sit down อ๋อ หมายถึงนอน sit up อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ดาราท่านหนึ่ง มาละจ้า
นี่ย่างของมันผูกกัน
อุ้ยไม่สบายแน่เลยเสียงนี้ อย่าเอามาติดฉันนะ ฉันหายแล้ว
เจ๊เจ๊
เจเจ
ฉันจะเอาโควิดมาปล่อยเธอ
ไม่ได้ ฉันจะไปหาผัวฉันอยู่
ฉันไม่ให้เธอไปหาผัวเธอจะเอาโควิดปล่อยเธอ
ไม่ได้ ฉันเป็นแล้ว ฉันมีภูมิต้านทานอาทิตย์ที่แล้ว
ใกล้อะ
อาทิตย์ที่แล้วฉันเป็นทั้งอาทิตย์เลยนะ ฉันก็ทุรู้ถูกกังภาคได้อยู่อะ